ไปค่ะตอนนี้อิงก็จะพาไปเที่ยวเขาเรียกว่าเป็นเกาะเกาะ เกาะอะไรนะ
หมูขึ้นเหรอ
หมวยจุนก็คือ เกาะงู
เกาะ กง
เกาะงู เกาะงูแล้วก็จะมีพระพระสามพระพระพุทธรูปที่ในทะเลทั้งสามลูก จะเป็นพี่น้องกันสาม แบบนี้ไงเราก็จะไปเที่ยวกันค่ะตอนนี้ก็กำลังจะออกไปนะคะ ไปเจอกัน ที่ตรงนู้นนะคะ เราก็จะนั่งตุ๊กๆไปค่ะ สามล้อ ตุ๊กๆ จะนั่งนี้ไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ กับน้องสาวสุดสวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะกำลังไปกันอยู่นะคะ อันนี้ค่ะอิงก็มาถึงเกาะงูแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกาะงูค่ะ สวยมาก
ใช่
สวยมากค่ะ วิวสวยวิวสวย
ที่เราหมูกำหมูกับเขาว่าที่
เขาว่า ไอ้เขาพูดอะ ว้าวสวยไหมคะ มีคนติดตามด้วยค่ะข้างหลัง <laughs> เยอะมากด้วย อันนี้ค่ะ
โอ้ยหอย
อันนี้เหรอ ดูดิหินมันอะสวยนะ สงสัยเขา สงสัยเขาไม่ ใส่รองเท้าขึ้นไม่ได้มั้ง ไม่รู้อะ ถ่ายรูปสวยๆดีกว่า This is Snake Pagoda. นี่ค่ะ อิงก็อยู่ตรงนี้นะคะ สวยมากค่ะ
ต้องอีถ่ายรูป
<laughs> ของทะเลค่ะ เป็นหอย ตอนนี้ก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ มีเด็กสองคนพามาด้วย เจอ จะลงไปอีกที่นะคะ ဘာတွေရောင်းနေတာလဲဘာတွေရောင်းနေရလဲခယူလေပါလို့ပို့လဲဘာလို့လဲဆွဲလားရတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါ
ลาดมลา
တတလုံးနေပြီอันนี้ค่ะ
เป็นพญาต้องสู
พญาตรงสู่เขาเรียกพญาตรงสู่ สวยนะมันก็ถ่ายรูปไม่ได้มันก็แค่เนาะ เราชมวิว อันนี้ค่ะ เขาก็จะสร้างไว้ประมาณสามรูปนะคะเขาเป็นสามพี่น้องเขาเรียกว่าเป็นเกาะสามพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะ สวยมาก นี่อิงก็มาถึงห้องแล้วนะคะตอนนี้ไปเที่ยวกลับมาแล้วค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปของอิงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปสวยๆจะได้ไปเที่ยวกับอิงนะคะบ๊ายบายค่ะ